เรื่องนี้ไปดูเรื่องแปลกๆที่เห็นแล้วยิ่งสงสัยเป็นอะไรไปดู
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลิตาคุณเกตค่ะ จังหวัดราชบุรีกำลังจะกลับบ้านผ่านหน้าตลาดไปเห็นแกงน้องหมานะคะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เขาจะพามาดูหมาใส่ยูนิฟอร์ม บ้ามีที่ไหนล่ะหมาใส่ยูนิฟอร์ม มีหมาแถวเนี้ยเขาใส่ยูนิฟอร์มเดียวกันทั้งฝูงเลย จะบ้าเหรอใครจะมาตัดชุดให้หมาใส่ ไม่ได้ตัดนะเขาใส่ยูนิฟอร์มมาตั้งแต่เกิดเนี่ยดูดูเลยเนี่ย
ดูนี่
ให้เหมือนว่ะเหมือนว่ะเฮ้ยหมาแถวนี้ทำไมมันเป็นลายเดียวกันหมดเลยวะเนี่ยอย่างกับฟาร์มวัว
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
เอ้าไปฟังเสียงเจ้าของคลิปเขาหน่อย
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
เออเอาปากกามาวงซิเหมือนกันหมดอย่างกับวัวฝูงเดียวกันเลยเนี่ยเฮ้ยคนขับเจอหมาใส่ยูนิฟอร์มครั้งนี้ถึงกับฮาเลยครับ
นี่หาจริงๆนะจ๊ะ
ไม่หรอกไม่ใช่พี่น้องกันหรอก
ยิ่งดูซ้ำอีกกี่ที
ไม่เห็นเหมือนกันเลย
เอาหาได้
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
นอนอยู่เป็นสิบตัวเลย ลายเดียวกันสีเดียวกันหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย นอนอยู่หน้าร้านตรงนั้นนะคะ แปลกไม่เคยเห็นหมาแบบลายเดียวกันสีเดียวกันอยู่เยอะขนาดนี้ค่ะ น่ารักดี
เข้าใจมาอยู่รวมกันนะ น่าเอ็นดูเชียว
ขอขอบคุณคุณชลิตาคุณเกตจังหวัดราชบุรีเรื่องลายเดียวกันหมดทุกตัว